สวัสดีครับ วันนี้พบกับเรา SOUNDWAVE THAILAND เราจะมารีวิวดอกซับ สิบ นิ้วรุ่น SW หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง Series รุ่นใหม่ล่าสุด ส่วนนี้จะเป็นด้านหน้าของดอกซับ สิบ นิ้วรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับ spider สีแดงเกรดคุณภาพพรีเมียม สอง ชั้น มาในโครงก้านกล้วยชุบโครเมียม ดอกซับรุ่นนี้จะเป็นแหวนหนา แหวนด้านล่างจะเป็นแหวน slope แม่เหล็ก หนึ่งร้อยแปดสิบ มิล หนา ยี่สิบ มิล สองชั้น ไว้ สาม นิ้ว หรือ เจ็ดสิบห้าจุดห้า มิล มาในไว้ สี่ โอห์ม ไว้คู่นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูค่าพารามิเตอร์ของดอกรุ่นนี้กันว่ามีค่าพารามิเตอร์เป็นอย่างไร สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจที่จะสั่งซื้อดอกซับรุ่นนี้ สามารถสั่งซื้อได้ในเพจของ SOUNDWAVE THAILAND ใครที่สนใจการรีวิวสินค้าแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ